หาพันปลายบอก
จ้ะพี่น้องจ้ะ
จำนวนเงิน
ห้าพันหก
ขายจ้ะขายจ้ะ
เออ สวัสดีพี่น้อง
มาขายข่าวพี่น้อง
มาอีกแล้ว
ขายข่าวจ้า มาทันขายข่าวพี่น้องโอ้ย
ขายข่าวขายข่าวไม่
สบายดีก็บ่ได้ เบิ่งแล้วอันนี้ก็
ยังไงเข้า
ทั้งแดง
ผู้ใดแหละ
จักแล้วหัวจักซื้อเขาเจ้าใช่
ก็เคยประกาศไป
เราบ่ได้ซื้อคำตัด
ว่าเราก็ซื้อนั่นหรอก
เราบ่ได้ป่วย เราเฮ็ดมัน
เดียวลูก ได้ มาอะไรเสีย
อ่ะ อ่อนลงอ่อนลง
เราเมื่อยเลยเมื่อยกัน
อ่อนลงอ่อนลง
อ่อนลงอ่อนลงอาที
เอาเพิ่มเนาะเอาไป
ไง
น้ำน้ำ
หาหมอ
หมอคอยเฮ็ดคอยเฮ็ดเฮ็ดเมื่อย ว่าเฮ็ดนักต้องไปวับวับ หมดเราได้เห็นแนวนักเห็นไวๆเลยจะเสียจะนะ
สิเอาอะไร จะเอาสินในไล่มันเข่าที่นี่มันเป็นอะไร
ขยะมันตืมสิ
และ เขามันหมดนะ
พนักงานแบกกระสอบพี่ดาวว่าอยากรับมาลงสีใดกับมารับบ่
ขายจ้ะขายจ้ะ
แบกเทละสอง
แบกซอยคอยแน่
แบกเทละสองสอบมันจะได้สิครับ
เออ
ไปป้าพ่อเมื่อยไปเลย ตู้มันติ
แปดนะว่าว่าเจ็ดตุยนี่เป็นผู้หญิงบอบบางเนาะ เออ
ยัง เนี่ยยังล่ะ ป้าบ่ ตอกว่า
โจ้ไว้ มาไปเลยเบิร์มาซอยแม่
ชิหัว
มันมันนั่งลงดำแล้วพอลูกมาได้อีก พี่น้องเลย
ขายจ้ะขายจ้ะ พี่น้องจ้า สนใจข่าวใหม่ติดต่อหาไรนะจ๊ะทุกคน พร้อมขายนะจ๊ะ อืม มาเดี๋ยวทุกคนมันยอรับกันแล้วจ้ะ อย่าเบิ่งซื่อๆพี่น้อง มายอ
เป็นเป๊ปซี่เลย เป๊ปซี่มากินขาดเปิ้ลกับ นั่งไรสอบ เอาไปทำไมนี้ ดอก ก็ชิปอยู่บ่
เบิดบ่
ต่างคนต่างยกใส่บากัน ผู้หนึงยกใส่บาผู้หนึงผู้หนึงก็ยกใส่บาผู้หนึง เบิดแห้ง
เบิดแห้งเบิด เบิดข้าวแล้วก็เบิดแห้งจ้ะพี่น้องจ้า ขายจ้าขายจ้า
แบบน้ำสวรรค์มากินมันลอย
ยกข้าวเดียวเดี๋ยวก็เมื่อยอยู่เด้อ มาทุกคนมาบัดนี้ ข่าวซีเพิ่นสิเอาขึ้นเล่าพี่น้อง ตัวนี้เป็นข่าวเก่าเพิ่นจ้า มายกเสา มายกเสาว่าซั่น มายกข่าวซอยเอ้ยซีจ้ะพี่น้องจ้า ขึ้นแต่ตัดข่าวแล้วก็มายกข่าวซะเพิ่นเนาะ ตัวนี้เคยเป็นข่าวเก่าเพิ่นยังอยู่ซาวสอบพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นสิขายจ้า เพิ่นจะขายเนาะ และข่าวใหม่เพิ่นก็สิเอาขึ้นเล่านี่เราจะพี่น้องจ้าเนาะนี่คือเล่าของนางนะจ๊ะทุกคน เห็นบ่พี่น้อง เบิ่ง อืมโอ้ย อืม เล่าของนางพี่น้องมาเบิ่งข่าว เฮาสิพามาเบิ่งข่าวนะจ๊ะ แล้วได้เฮ็ดอยู่บ่พี่น้อง ได้อยู่นะจ๊ะทุกคนเนาะ มื้อเช้านี้ข่าวเพิ่นก็ได้อยู่ ซาวกว่าสอบพี่น้องได้ข่าวอยู่ซาวกว่าสอบจ้ะเนาะไปเบิ่งอยู่ซ่องเพิ่นได้พี่น้องเพิ่นกำลังเอาลงเพิ่นว่าเออยังบ่ทันลงจ้าเนาะเอาบาดมื้อเช้านี่ก็พ้นมาแล้วก็ตัดนะจ๊ะมื้อพ้นน่ะก็จักคึดมื้อคึดดุคึดมันแนวใดเนาะเพราะว่ามาหาตัดข้าวอืมจ้าไปพี่น้องไปหากินน้ำกินในนำกันอืมเด้นี่จ้ะเอาขึ้นเล้าจ้ะพี่น้องจ้าซาวสามสิบกว่าสอบเนาะขึ้นเล้าแล้วก็แล้วดอกพี่น้องเอ้ยยังอีกรอบสองนะจ๊ะเนาะ
โอ้ย
เมื่อย
แล้วนี่
<laughs>
แล้วนี่
ไปจ้ะทุกคนจ้ะ
ยังอีกยกหนึ่งกับหลายดอกพี่ดอกประมาณสามสิบสอบคันยางมาน
หันนะ
ตัวที่ว่าท่านได้นั่นน่ะ
เฮาว่าตัวตัวตัวคนแล้วนี่แหละมาหลายกว่าเอื้อย
การเออรวมกันกับตัวนี้น่ะหลายกว่าอยู่แต่ว่ายังอีกที่เหลือน่ะประมาณสามสิบ
เออ เออเนาะคันได้คันได้
สอบคันใด แล้วของยายมิ้นเลยพกเก็บให้หน่อย
<laughs> เออ
ง่ายน่ะ
แต่ก็ยังอยู่พี่น้องตัวเขียวแต่ก็ยังอยู่สามให้ของเพิ่นน่ะเขียวนะพี่น้องเอ้ยยังอยู่สามให้นาเนาะแล้วก็ตัวซุกนั่นก็ยังอยู่เจ็ดให้เนาะของเพิ่น
มามามา มามา มาอีกอันหนึ่ง
กับบ่หลายปานใดของบ่อาจแต่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะทั้งตัดทั้งเกี่ยวเนาะก็ได้อยู่นะจ๊ะทุกคนจ้าเนาะจ๊ะ
อ๋อ มามามาสุดท้าย
มาจ้ะ
หายเจอเนี่ย
สุดท้ายท้ายสุด
เนาะเลยเลยได้จังสิ
อืม
ตาปุ๊บวันดียันคนนี้
ตุ้มตีนี่ก็เบิดมือเบิดเว้นเลยเนาะ
กลับบ้านกับบุบบับบุบบับ
แล้วเอาตัวนี้ได้ที่เนี่ย
ของเก่าถ้ามันเฮียแล้วก็ให้ได้
ไล่ไปได้ ไม่มันมีอะไรเยอะเขาบ่อยาก
เอาคือมาตั้งอันนี้แล้วแก้กระสอบไปพร้อม
นี่นี่เอาเอาไปตั้งตั้งเอาเงิน
คือมาตั้งแล้วย่อยากตั้งไว้นี่นะ
เออจักสองสองไปนี่นับก่อนไปนี่ก่อนนะครับไปใช่ไหมครับได้โลดร้อยเก้าบาท
เอา
อีอีหยังเฉลี่ยช่างได้บ่สีสั่งได้ใช่ไหม
ร้อยสามบาทให้คือไว้แท้
เก้าบาท เอาจะขายเขาจะได้เงินเข้าไว้เออภาษีโซนเจ้าจวดลงแล้วครับเดียวได้นะเด้อครับมาจ่ายนะสามสิบกว่าสอบสามสิบเจ็ดสอบ
นี่ได้
อยู่นี่อยู่แล้วสุกๆเหลืองๆถ้าเขาปั้นก้อนได้แถวทั้งนั้น
ลอยลงลอยลง
หลาย แก่โลดบ่
อืม
เบิร์ขึ้นไปแล้วก็เวิร์มแล้วเนาะ เสียเวลา
ใช่อยู่ดอกสูงอยู่ลาวเพิ่นนะ เรานั่นตุนกระชุกสูงกว่าอันนี้น้อยๆเนาะ
น้อยๆบ่บ่ลมผักกระสอบของเพิ่นนั่น อันนี้ย่อสูงเลย
เอากระสอบเข่าเข่าหันได
ไปเบิ่งเราบัลหาเด้อเห็นอยู่บัลหาน่ะสูงจังฝ่ายผ้าว่าเขาเห็นกันน้ำท่วมเนาะ
อืม
บ้าน บ้านเฮาผัดบ่ได้สูงใด
นี่แหละ ร้านเรา
บ้านเฮามีแต่ต่ำๆแหม
ทำทำกุ้งข้าวแล้ว
ต่ำแล้วก็ใหญ่เพราะประตูเขาต้องเฮ็ดกว้างเนาะแต่ของติดตุ้ยอันเนี้ยเบิ่งเอ้ยน้อยอีหลี
เบิ่งนี่แหละ ยามเขาคือเล่าแล้วลำบากบัลหา
แล้วก็สูง สูงแฮงอีหลีโอ้ย
โอ้ย นี่ละไปนี่นี่มาเก็บ
ใช่ครับกระสอบกระตักเนาะปัญญาเพิ่นได้ภาคเนาะ
โอ้ยมันเหียบละลายมันลงมาจะเล่า
บอก
มันเขาบ่อยากทำหาบัดเขาเขาป่งเป็นชอไปแล้วมันมา
ใช่
ใช่ไหมนี่นะมันผักท้องเดือนแล้ว
จอมัน
ไข่มันเอามันเอาแกงขิมมันเลยมีไข่อีกสองหน่วยมันเอาไป
ตั้งก่อน เก็บกระสอบ เก็บกระสอบหน่อย
ร้านตกเด้อ
สาได้มัดสอบมันก็คือเข้ามากนะเว้ยเออ เออเอามันเข้ากัน
ไปปาก
ใช้ใช้ใช้เหล้าไว้มัน ลมเป่าลม
แรงจากอัดปลาเดียว
ลมมันพังแล้วก็มันใช้ เพิ่มเมียนนะครับว่าเอามึงไว้สิเมียนนะผมว่าเมียนซอย เมื่อโดนเธอได้ขายแล้วเอาแต่แต่ เดี๋ยวซักนี่ไปนะโบราณดอก สอบนะประมาณใช้ได้สองเที่ยวนี่ก็จะไปแล้ว ยุ่ยเลยมันก็เงินนั่นก่อนเด้
สอบบี้อะเลย แต่ว่ากระสอบกับมดแดงมดยังนะคืออยู่แสดงหอดสองสามสี่อยู่
เด้เลย เออแมนเป็นเพิงพอ อันนี้ใส่บ่ได้โดดเลย ในเนี้ยสีตากฝนตากถึงแดดเนี่ยโอ้โหแห้งไปไว้ดีเลย เอามัด ตอนมันหายคา มาปลูกเข้ากะ เอาปลูกเลยกะ บ่ได้เอาเอาไม่ มันฝนลายเห็นว่าเขามันฝนเห็นว่า
โคตรจะเรียนแหละปีเดียวนะเฮ็ดของเจ้านะ
สิเป็นแต่เอาไปเฮ็ดปลูกบ่เป็นแต่ว่าสีกินนี่แหละ
เดี๋ยวปลูกเอาน้ำ
อ๋อบ่
เอาน้ำเอาแล้ว
มันมาบ่เออเบอร์สุดท้ายจะให้เล่าปันสุดท้ายจะให้เล่ากัน มันโลกคน มีสอบพ่อบ่
นั่นแหละเนาะเขาบอกว่าที่สามที่สี่ก็มันก็เบิดมาก
แม่นรู้ได ต้องเขาเจ้าเว้า นี่คือจะให้เลี้ยวอยู่นั่นแหละประเทศ
แต่โต๊ะอยู่กับ แห้งดอก
ตัวคันห้าบ่มี วันมื้อเช้ากัน นะเออ ไม่
อืม
เนี่ย
หญ้านะที่ได้
มันสิผ่านบ่เวลาไปสี ผ่านบ่
มันเป็นโฮซี่ใหญ่นะมันออกได้
เออเขาขัดเด้เขาถึงจะได้เขาเป่าคักอยู่แล้ว ใหญ่
มันโฮซี่หน่อยมันก็ได้
ได้หลายกี่คันเนี่ย
เมื่อยตอนนี้แล้ว
เมื่อยเลยเมื่อย
เขาคือบ่เห็นรถคนแบบว่าคนเขานั่นเลยเนาะ
อยู่ต่างประเทศมันก็พ่นเขาเลยแล้วเนาะ
เออคนเขา
นี่เขาโลดของเขานั่น
บ่ให้มันตักข้าเรา
หลาย
คนเขาเราเลยเขาเห็นต่างประเทศเขาคนเขาเราเลย
ว้าย
เปิด
ไก่เนี่ยนั่นน่ะ จับมือเลย
จะกระสอบ
ถ้าว่าพื้นที่นะเพราะว่าแถวทงนะกะ เฮ็ดหน้าสมัยคือมือนี่ รุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นเสียเฮียบ่น้อยหนึ่งก็ยิบหนึ่งก็เพิ่นยังบ่เฮียได้
เกี่ยวแล้วยังได้ไปหา ลอกเสีย
ง่ายกันแล้วเอามาเทียนออก
เจ้าเหลือคน
เอามาเทียนมันปาก
เจ้าเนี่ยเห็นก็ยังบ่อยากเก็บ เขามัดเขาเพิ่นไปกี่งามหัวกับ
นอกเขาป่านนี้แค้นเขารู้ว่าเขาลอกอีกบ่
มัดทำไมวะ
มากน้อย
มาย่อกระสอบเขาเนี่ย แล้ว แกเมื่อสิได้ย่อยกู ย่อลงมาซะอุ้ย เขาเก่าเขาก็ซื้อ ไป เขาเก่ามันก็บ่แม่นเขาคนฮักงามอยู่ ขาวอยู่ เขาตัวเองว่า นี่บ่ หน่วยว่าดีเนาะ
ได้ไหม
ถ้าใส่ทาน
ย้อนที่ไว้เออ
โอ้ยรีโผล่
ขนาดเสียบซื้อมันยังอยู่ไอ้
ราคาแดงดีนะ ราคาแพงกว่า
บาทบาท
แพงเลยเจ็ดแปดบาทเลย สอบสอบนั่น ได้สอบสองสามบาทเนี่ย เป็นราคามันเลย
มันจะได้เป็นร้อยสอบที่เขานอกเงียนไปแล้ว
ได้สามสิบ
เนี่ยมึงยังได้ที่จังหวัดก้องของเราพี่น้องเลย
ตอกยังสักเก้าอยู่บ่
เนี่ยมึงยังได้ที่จังหวัดก้องคือเก่าอยู่
ปันน่ะอยากได้ลายบ่
มันใส่ซ้อมซ้ำหัวก็มาละ
เหนื่อยไม่ได้เหมือนเขาเนาะเรียกธรรมดา
เนี่ยมันล่าเล่า
โอ้ยอย่ามันคายลูก
มันไม่มี
กูเป็นยาบ่ขึ้นเด้อ
มันเอาเขากูกูไม่ได้ย่อเด้อ
มัดยังบ่ได้มัดเออมัดยังบ่ได้มัดหน้าเพิ่นนั่น
ไปซอยไผมันบ่ได้ส่งนี่
นี่คือบ่มาอีก
แต่เราไปซอยพี่น้องเขาบ่จ้า
เลี้ยงข้าวอ่ะ
กับปุ่นยังอยู่ได้มากินบ่มากินบ่
งานจะถึงแล้ว คุณแล้วมันขายได้เจ้าจับน้ำไหม
เอาได้ขึ้นนะ เป็นน้ำเลย แล้วแล้ว
ใจก็จักบาท มาบ่หลายยังประมาณสิบ หลาย
มันลายดอก
ยังสิเบิด
ร้านรถนะ
นั่นเบิดแต่สามสิบสองนี่ก็ได้
ย่อคือติ้งนะเฮ้ยก็จะเบิดไว้อยู่นั่น
สามสิบเจ็ดสอง
คนนี่มันบ่มี คนนี่บ่มีแง่
ว่าว่าเนี่ยนี่มันรู้นะเนี่ยเรารู้ลงตารางเต็มอยู่ผู้กองที่ทูนอยู่
ว่าได้กัน
เอาเลยอย่าเล่ารู้ได้เลยนะ
โอ้ยปีที่แล้วที่เอาขึ้นมันได้อยู่ได้
ใช่ บ่ได้มี
ลงในเขต
เอากระสอบ
เอากระสอบ
นี่ในเขตแง่งมันไหลลงในเขตเออมันเต็ม ถอยแล้วนะนี่เธอตีนนี่ เอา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  ลอย ยายาโอ้ยน้องเรียกหนึ่งเรียกได้ โอ้โบราณ
มาเด้อมาเด้อมายกกระสอบเด้อ
หาหกสิบนี่ละ ยังโบแล้วยังอีกเครื่องทง
ทำที่สไลด์ก่อน
ครับเจ็ด ห้าสิบปลาย หาหกสิบนี่แหละ
แต่ตอนเพื่อนนะลงไปที่แน่
ลอยลอยลอย
อย่าดื้ออย่าดื้อ ใจใช่ปะ ลงเลย แม่น่ะก็มาเอิดเราเนี่ยนะ
โอ้ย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 เบิ่งมาสิโง่แล้วนะ
ขับคอหมดแล้วบัดนี้ลงเลยลงอยู่บนต่ำลงเออลงหมองนั่นอยู่หันเด้อ เออลงนั่งอยู่หัน ใต้โคกนี่เนาะ หนาเด้อ เป็นสินค้าอีกลูก
เปียกมาแล้วเดี๋ยวนี้
อดเอาอดเอา หนึ่งยุก
แปดเก้าสอง
ย้ายเลยอ่ะ ทั้งหลาย
ไปเรื่อยๆ เจ้าคนมันสูงเจ้าคนเมื่อยแล้วมันจะปีนไป
ของเรื่องสติ
ชอบก็นะนี่แถวหลังๆนี่ ขอบไปเลย ปีนไปนี่เลย สิได้ไล่อยู่บันไดที่เขาหน้า เร็วๆบอกขึ้น
มันสิบ่อยากขึ้นนะ ยังอีกหาที่สอบ
อย่าเข้าใจซิงแล้วบ่ว่าดีนะ
ขึ้นแล้วแล้วก็แล้ว
ภาคเด็กแต่น้ำเบื่ออยู่เพราะว่า
นอนในนี่แล้ว
เอาขึ้นลูกอีก
นอนในนี่แล้วแล้วสอบดำแล้วเดี๋ยวจะ ได้แล้วเด้อทาง
ไม่ก็ยังอีกอยู่หน้า
ตายมือดีตายมือใด
อย่างก็สิได้ว่าเศร้าป่ายสอบนี่แหละ ยังตั้งอยู่มันก็ได้ประมาณนั้น บ่ฮอดดอก อยู่ลูกเพิ่งมาแล้ว สอบหนึ่งวัน ไงอีกแล้ว
นี่นี่นี่ ขอก่อนเฮ้ย
น่ายกไปเจ้าเขาขึ้นนั่งได้เอาขึ้นรถสีบัด
อืม ถอยไปอีก
เออเดี๋ยวรถไป แล้วก็สิปกไปเลยได้เดี๋ยว ลงมาก่อน
เสร็จสิ้นภารกิจทุกคนเอาขึ้นแล้วเสร็จสิ้นยังย่อขึ้นรถอีกแล้วจ้า
โอ้ย
ยังพอแล้วพี่น้อง
มาประเจ๊ะ
มา
มาถึงจังหวะพี่น้องมาถึงจังหวะขายข้าวเนาะ
เบาอาจจะมาเพราะ
ได้ทุกแบบ เอาไปมาทางไหน
<laughs> มาจ้ะพี่น้องจ้ะอุ้ยอุ้ย
ที่มาถ่ายกองเข่าพี่เจ้า
อืม
คันว่าจะเป็นผู้หญิงปะปะมันก็จะได้เป็นห่ามันยังก็แบก
<laughs> โยกกระสอบข้าวอยู่วะ
คุณไม่ใช่ไม่ใช่นี่เมื่อสรถเนี่ยไปน้อยเดียวนะเนาะ
<laughs> มาจ้ะพี่น้องจ้าบาทนี้
เออไปบนมา
เป็นแต่เคยเป็นผู้หญิงบึกบึนนี่แหละ
มายกกระสอบขึ้นรถนะบาทนี้
ตัวนี้คายตัวนี้คายพี่น้องเลย
มาขึ้นรถไทยพี่ อืม มาจ้ะทุกคนจ้าเนาะ
นี่นะคายด้วยคาย
มืดฟ้ามืดฝนจังได้กันเร่งอะไรพี่น้องเอ้ยห้องบ่อาจกันยังบ่ได้แล้วดอก ตัดขาแล้วแล้วก็จังได้มาพี่น้องเอ้ย เนาะ
นวลแบกขึ้นเหล้าโอ้ยแบกขึ้นรถ
ตัวนี้คายพี่น้องเลย
ขายตัวนี้นะขายขายขาย
ขายไปโหลดแล้ว
ทั้งออกทั้งเข่าเนาะใครอยู่ขันออกเข่าก็
ย่อสองมันเมื่อยก็เฮ้ย มันแผ่วเลยได้คนมันแผ่ว
โอ้แห้งกระนักเข่าเก่านี่ขึ้นไปเทิงหน่อยไหมจัดหน่อยไหม
เอาย่อใส่ ย่อมาโลดย่อมาโลด
จ๊อกเปิดน้ำไปไปเอาใดขึ้นไปจ๊อก
ที่สิบสอบ
มันน้ำแล้ว
อยากจะแค่ได้คนหนึ่งร้อย
พูดคันแห้งขนาดเลย โอ้ยเอาใดขึ้นให้ไฟแนว
โอ้ยแตกแล้วนะ
ตั้งเดี๋ยวตั้งไป
คอยคอยใจเย็นใจเย็น
มันสิรุดตัวนี้ก็รุดคือกัน ตั้งตั้งขึ้นมากไหม
ขาดกิโลคนได้เฮาตั้งติด
ขาดเอาตื้อเราอยู่
น้อยเฮาเอาแบกลงให้ตื้มอยู่เด้
เข่ามันเข่างามนี่เข่าเก่ามันมันบริเวณว่าสีดำสีนั่นแหละ
บ่ได้ดำบ่ได้ที่ยัง เขาหน้าดำ
เข่าพ้นบ่ได้ห้ำปีกายนี่ก็
บ่แม่นเขาหน้าวานได้นะ
เสียดายอยังนี่เว้น
ที่ตายมัน ที่กินที่เขาน่ะตาย
ได้กินข้าวใหม่จ้า
มันยังมีเดี๋ยวเมื่อให้หนูกินมันคักแล้ว
หกเวลาข้าวเก่า
เมื่อปลาแต่ละปีมีแต่หนูเจาะ ยังบ่ได้มีเหล้าเนาะหัวปลาในเฮือน
เราเราเอาไปขายต่อแม่นบ่
บ่เราไปกินนี่แหละ
เอากินเองอะนะ
เออ
เราคือบ่ซื้อเขาใหม่
พี่น้องเราให้ก็พอแห้ง
เราไปจากเขามา
เราได้นะ ซื้อไว้จักซื้อลูกซื้อไม่รู้
ไปไป
เออแทนเด้อ จับระวังเด้อ ก่อนยับเข้ามาก่อน อย่าเล่นอย่าเล่นยังไง
เล็ก
เล่นยังไงก็จะ
สองสี่หกแปดสิบห้า
คือท้องบ่หายใจยก
เข้ามาในมันจึงบ่เดืองหลังครับยาก หลังมันจะ
คอยก็ตอน หนึ่งสองสาม
โอ้ยนี่รุดแล้วนี่
ปล่อยรถเจ้าปล่อยมือไปรถ
จะได้รู้ตัวว่าเขามัด ไม่ครับ ไม่หาทดสอบ แล้วก็
มือ โอ้ยจิรู้แล้ว
ถ้าเกิดมันไหม
จะรู้แล้วไง
ต่ำลงดีๆมันมันหลายเคยยกเนาะ
ผมมัดนักกระได
ยกขึ้นจะทางนี้
เอาไป
มันยกลงอีก
มัดลงเลิกๆพูดเลยนะ
สามสี่ห้าหกสอบมั้ง
แต่เขาสอบผู้ใดเขาสูงนึงเลย ตัวแล้วคันเขาไม่กับประมาณสักสี่สักห้า พันโล พันโล เจ็ดแปดร้อย เจ็ดร้อยกว่าโลเนาะแปดเจ็ดร้อยโลนี่เนาะ เจ็ดร้อยสามสิบโล สามโลสามสิบ
เอาใดขึ้นหน่อยนะ
เปิดโอเคโล
เปิดแล้ว เปิดไปทั้งแล้ว
อ่ะครับวันนี้เริ่มเมียนแล้ว โอเค
จบ
ขอบคุณขอบใจ
เสร็จสิ้นภารกิจพี่น้องเอ้ย
ยังแล้วแล้ว
ลีลากจ้า
ขอบพอเลยล่ะ
ลีลากพี่น้อง เนาะ หลังจากนี้เฮาก็ถ่าส่วนแบ่งเนาะ <laughs> เนาะอันนี้ก็คือสิเอาคืนไปปักซ่องนะจ๊ะทุกคนจ้า ตัวนี้ก็ได้หลายสอบอยู่เนาะพ่อเนาะ
เขาเก่าตัวนี้เขาเก่าแล้วคนสิขาย
มันนี่ก็ยังบ่หลายบ่เมื่อยหลายปานใดดอก
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นจะขายก็ขาย
ซ้
อืม
เก่า
ขายสิมาจ้างคนตัดข้าว
เอาอีกแล้ว
สีข้าว
สิได้บ่ส่วนแบ่งนะ
มาอัดเฟือง
<laughs>
เงินขายข้าวกับบริษัทนะจ๊ะ
พ่อใหญ่สอนบ่อันนั้นนะ โอ๊ยบ่แม่น
สิได้อยู่บ่เงิน
ขาย
แต่คือพ่อใหญ่สอน
โอ้ได้ผู้หญิง
อืมกินได้แล้วนี่ก็ไว้กินพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เป็นข้าวเก่าเนาะ
ครับ
อืมก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าจ้าสบายดีจ้า
โอเคขอบคุณนะจ๊ะบ่าวอาจที่มาช่วยอีกจ้ะพี่น้องมาทันเวลาพอดี
ใจละลายขอบใจละลาย
จ้าขอบใจคือกันจ้า
เดี๋ยวมาซอย